ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Dokkan Battle ครับผมครั้งนี้ผมก็จะทำการเปิดกาชาใหม่ที่ โอ้โห ไม่อยากเชื่อว่ามันจะวาไวขนาดนี้นะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูข่าวกันก่อนนะผมนะ นี่เลยมาอย่างไว <laughs> คือลงคลิปแบบรีวิวเมื่อวานมาแล้วครับผมนะอย่างไวเลยนะครับ ตัวใหม่มาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีข่าวอะไรใหม่บ้างนะฮะ อ่ะ เป็นแคมเปญใหม่ครับผมนะ To the Greater Heights Super Grow Campaign นะผมนี่ก็จะเป็นอันใหม่ฮะ แล้วก็อีเวนต์หกปีกำลังจะเริ่มเข้ามาแล้วนะ ตอนนี้เป็นการแบบเกริ่นแล้ว อีเวนต์หกปีแม่งเริ่มมาแล้วนะ ก็คือมันเป็นการแจกตั๋วหกสิบหกใบ มันมี mission ให้ทำอยู่ฮะ เออฮะ ก็ไปสามารถไปทำได้ มันมีใน mission แล้วครับผม อืม มีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์การฝึกแล้วก็ดักโซลราคากาชาใหม่นะฮะ อย่างที่เรารู้กัน แล้วก็ ตัวละคร แคทใหม่ Gifted Warrior พวกอัจฉริยะ นักรบอัจฉริยะครับผมนะ แล้วก็มีนี่ครับด่านใหม่ แล้วก็ อี ซี เอ สามตัวอย่างที่ผมบอกไปครับผมนะ ผมลืม สิบแปด ไปเลยครับผมนะ เอาจริงๆ เออ คือแบบลืมไปเลยว่าคือ สิบแปดนะผมนะ จริงๆ คือใช้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปมันจะเป็นตัวละครที่สามารถไปยืนคู่กับไอตัวตัวใหม่ได้โคตรดีฮะ ถ้าใครมีก็สามารถไปทำได้ เช่นผมเนี่ย เดี๋ยวก็ไปนั่งทำครับ อ่ะ แล้วก็อู้ อี ซี เอ คูด อี ซี เอ คูดมาให้เราทำแล้วนะ โอ้โห ในที่สุดก็ได้เพชรฟรีครั้งนะฮะ ดีจริงๆเลย ดีจริงๆเลย แล้วผมก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแล้วด้วย ได้เวลาครับผมนะ <laughs> แล้วก็ Explosive Chain Battle แล้วก็อีเวนต์เก่าๆ แล้ว In Bonus อะไรอย่างงี้ตามๆกันไป โอเค เฮ้ย มาไวเหมือนกันนะเนี่ย คือผมไม่คิดว่ามันจะมาไวขนาดนี้เนี่ยนะฮะ โอเค นี่ครับผม เออ เฮ้ย เป็น เป็นการันตีด้วยนะ อืม โคตรดีเลย ไม่ใช่การันตี การันตี เอ เอส อาร์ ครับผมนะ ก็คือเปิดสามครั้งได้การันตีหน้าตู้หนึ่งตัวครับผมนะ เออ เหมือนบิลส์ครับผมนะ เหมือนกาชาบิลส์ครั้งก่อนนะครับผม เออ ไหนเรามาดูดีกว่าความสามารถมัน อย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วนะฮะ นี่ unit Super Attack ครับผม อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะฮะ ก็คือเป็นผู้นำ Gifted Warrior กับคาเมคาเมห้าใช่ไหมบวก อ่า ร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ Defense ร้อยสามสิบ ก็ความสามารถก็คืออย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะบวกพลังโจมตีครับผม เออ บวกพลังโจมตี มีโอกาสคือเราต้องไปลุ้นว่าเราจะได้พลังโจมตี ห้าสิบ ห้าสิบ ไหม ซึ่งผมไปอ่านมา แล้วก็ต้องขอขอบคุณแอดมินคนหนึ่งเขาบอกว่ามันเพิ่มได้มากสุดถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมนะ ถ้า stat ครบแล้วเนี่ย มันสามารถบวกพลังโจมตีได้ถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมนะ ตอนโจมตี เออ ถือว่าแรงมากๆเลยครับผม แรงโคตรโคตร เออ แรงแบบสุดๆนะ เดี๋ยวอ่านความสามารถให้ใหม่นะฮะ ก็คือ Attack กับ Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อโจมตีท่าไม้ตายครับผม โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกัน ห้าสิบ คีบวกหนึ่ง มากที่สุด สาม เพิ่มพลังโจมตี กับพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ มากสุด ห้าสิบ ก็เนี่ยบวก ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบครับผมนะเออบวก สาม ครั้งเลยครับผมอืม แล้วก็มีโอกาสหลบศัตรูรวมถึงถ้าไม่ตายบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มากที่สุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนการโจมตีที่หลบไปครับผมนะเออก็ถือว่า เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปใน part ที่แล้วผมนะว่าให้เน้นแบบอัพสายเบิ้ลแล้วก็คีไปเลยครับผมเพราะว่าตัวนี้มันตีแรงมากๆครับผม จริงๆที่ผมบอกให้อัพไล่เลี่ยกันเพราะอะไรเพราะว่าการที่เราใช้ท่าไม้ตายเนี่ยมันจะเพิ่มอีก ตรง หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยครับผมนะถ้าเพิ่มใช้อีกครั้งนึงมันตีร้อยสามร้อยอ่ะ <laughs> ตีครั้งหนึ่งคือมันจะเยอะมากๆแรงโคตรๆนะผมผมก็เลยให้แนะนำอัพเบิ้ลกับคีนะฮะ ก็จะเน้นคีไปก่อนแล้วก็เบิ้ล เป็นคีสิบสี่เบิ้ลสองครับผมนะไอ้เบิ้ลสิบสองนะครับที่ผมแนะนำอัพอย่างนี้แล้วก็ unit super attack เพิ่มอีกอืมก็คือจะเพิ่มตรงนี้อีกครับผมเออเพิ่มตัวเองอีกนะฮะแล้วก็เพิ่มให้เพื่อนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือมันแบบมันแรงมากอะเพิ่มแบบสุดๆนะผม เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวอีกห้าสิบครับรวมกับตรงนี้โอ้โหแต่แรงตะไทยมากเลย <laughs> แต่ว่า unit super attack เนี่ยมันจะมีความสามารถ มันจะมีความสามารถที่ต่างจากตรงนี้ไปอันนี้มันแค่ rest attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไงแต่พอมีเอ่อทรังโกเทนที่โจมตีใน turn เดียวกันหรือว่ามีคูริลินในทีมเนี่ยจะสามารถ จะสามารถเขาเรียกว่าอะไร จะสามารถบวกพลังโจมตีได้ดีมากขึ้นแล้วบวก buff พื้นได้อีกด้วยครับถือว่าเก่งนะเอาจริงดูดิข้างตู้ก็อ่าอย่างเช่นคูริลินอ่ะมีคูริลินด้วยเป็นตัว support นะผมอย่างที่เรารู้กัน support เอ่อตัวละครตัวดีนะฮะแล้วก็สามารถแทงได้ แทงได้ด้วยนะฮะแล้วก็มันจะแทงได้ดีมากขึ้นนะครับความสามารถมันก็คือ Attack กับ Defense บวกหนึ่งร้อยยี่สิบครับผมแล้วก็บวกพลังโจมตีให้ตัวดีก่อนคีบวกสอง Attack กับ Defense บวกสามสิบ บวกอีกคีบวกสอง Attack กับ Defense บวกสามสิบสำหรับตัวดีแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเองอีกหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็จะสามารถลด damage ที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเพื่อน ที่ติดชื่อทรังโกเทนโจมตีใน turn เดียวกันก็คือรอบที่มันออกมาเนี่ยต้องมีทรังกับโกเทนอยู่ในการโจมตีครั้งหนึ่งถึงจะได้ stat ที่ดีที่สุดนะฮะ แล้วก็จะบวกพลังโจมตี S บวกเขาเรียกว่า แล้วเขาแล้วมันก็จะบวก Damage Reduction ลด Damage ที่ได้รับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพื่อนจะมีโอกาสตีคีบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอ Movie Boss ครับผมอืม ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าค่อนข้างมี ประโยชน์อะมี potential สูงมากประสิทธิภาพสูงโคตรๆนะผม แล้วก็ความสามารถในการ Raise Defense หนึ่ง turn ครับแน่อยากจะให้มา stack ได้เหลือเกิน เพราะว่ามันจะได้แบบยืนแทงได้รับเท้าได้ไง แต่ว่ามันแค่นี้มันก็โอเคแหละ ยืนตัวแรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยืนตัวที่สองดีกว่านะครับ ยืนตัวแรกก็พอยืนได้เพราะความสามารถของ reduce damage reduction ได้ไง อืม damage reduction ของมันไง เออ สามารถให้มันยืนตัวแรกได้ แต่จริงๆถ้ายืนตัวที่สองตัวที่สามจะดีกว่าครับถ้าใช้ท่าไม้ตายแล้วอ่ะข้างตู้จะมีโกทางโกเทน โอ้ย ไม่อยากได้สุดๆครับผมนะ เพราะว่าผมได้มาปุ๊บผมจะร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน แล้วมันจะ fake out แล้วมันจะได้ไง ไม่อยากได้แล้วเนี่ย โกจิต้าสี่เออตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมอยากได้ครับผม เพราะผมยังยังอยากได้เพิ่มอยู่เป็นมาปลดเส้นทางโกเดนคูตัวนี้ผมยังไม่มี ได้มาคือดีใจ เพราะว่าผมยังไม่มีครับผมนะตัวนี้ แล้วก็คูดโอเฉยๆมากเลย สีเหลืองทำไมไม่ไม่ให้อ๋อสีเหลืองมันจะมาโผล่ในกาชานี่อยู่แล้วไง โอ้โหมันฉลาดเว้ย ถ้าไอตัวสีเหลืองไม่มาเป็น A X X E C A เนี่ย มันจะอยู่ในนี้ครับผมนะ <laughs> แล้วก็บูตัวนี้อ๋อตัวนี้ออกมาก็เป็น สามเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสามเส้นทาง แล้วก็บูเฉยๆมาก ที่ผมอยากได้จริงก็จะมีแค่ตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็คูริลิน แล้วก็ตัวนี้ครับผมนะอย่างที่บอกไปมันเปลี่ยนฟรีเซอร์เป็นโกจิต้าสี่นะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเราไปขัดดวงกันก่อน ก่อนไปขัดดวงก่อน เออขัดดวงขัดดวงขัดดวง คือมันตีแรงระเบิดมากเลยครับตัวนี้ คือถ้าใครเปิดได้นี่คือโอ้โหผมยินดีด้วยอ่ะมันตีแรงอ่ะ แรงโคตรพ่อโคตรแม่เลย แรงมาก <laughs> มันจะแรงไปไหนวะตัวนั้นอ่ะ เออ แปงแปงโอเค ขอไม่ให้ได้เลยเลย ขอให้เกลือในกาชานี้ เยี่ยม โอ้โห เปิด เอส อาร์ ได้ ไม่นับใช่ไหมไม่นับ ไม่นับ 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 มา เป็นร้อย Dragon Stone ครับผมนะเราจะเปิดให้ครบโปรโมชั่นไป มาช้างโกเทนนะผมนะหนึ่งสองสามมา มาเลยป่ะ มันตีแรกมาเลยป่ะ มันตีแรกต้องมาแหละ มา โอ้โห ไม่มาหรอกอย่างเงี้ย เฮ้ย วิสวิสมา โอ้ วิสน่าจะมาคนเดียว อืมเละเลยอย่างเงี้ย วิสไม่น่าขอละครังครับผม เละสยะสาม แล้วไง สยะสามแล้วยังไง เฮ้ เออ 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 แต่ว่านับตั้งแต่กาชานี้ไปเนี่ย สามารถเอาไปขายแลกเหรียญแดงได้แล้วนะฮะ โอ้ทรังตัวใหม่ อ๋อ นี่อะนะ โอ้ ไม่อยากได้อะเอาใหม่ได้ไหมสามสิบแล้วก็โซนครับรอบนี้ โอ้โห ดวงไม่ดีเอาซะเลย เดี๋ยวเราอีกอีกสองรอบ เอารอบนี้ก่อน แต่ว่าตัวหน้าตู้รอบสุดท้ายเราต้องมาลุ้นกันครับว่า จะได้ตัวอะไรนะฮะ ขอหน้าตู้ดีๆหน่อยเถอะ อย่าเป็นหน้าตู้บูกับโคเดนคูดเลย มาโหครั้งนี้แล้วผมโชคดีได้สิบเจ็ดป่ะ มันเลย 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 มันเลยปรับ เฮ้ย ลุง ลุง เอ้ย อืม ขอนานๆ โอ้ ไม่นาน โอ้ จบกันสยะสอง โอ้ เละโคตรครับ โอ้โห อือหือ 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 อือหือคูริลินมาเพียบเลย โอ้โห ปีตัวนี้แม่งเอ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เนี่ยเดี๋ยวเอาไปขายให้ดูแล้วนะ โอ้ อะไรวะเนี่ย character who can be exchanged for coin recruit เนี่ย เออ มันบอกเลยเนี่ย มันมีบอกเลยว่าสามารถแลกได้แล้ว ฟีเซอร์ได้ครบแล้วไง โอ้ยอันหนึ่งสี่สิบห้า Dragon Stone นะครับ ไม่ รอบนี้จะเป็นรอบที่ รอบนี้จะเป็นรอบที่ผมได้ตัวละครแน่ๆหนึ่งตัว โอ้โหเอ้ย มึงจะเกลืออะไรขนาดนี้วะ แล้วมันนานอะไรกับตอนนี้เนี่ย โกคู บ้าบอคอหอยพอกโอ้โหได้ แอล อาร์ โอเคถือว่าเป็นเป็นลางดีแล้วเป็นลางดีแล้วมา ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ แอล อาร์ เลยไง หรือว่ามันต้องได้ แอล อาร์ สองตัวติดว่าถึงจะลางดีเอาใหม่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  เอาใหม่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  แม่เฮ้ยผมดวงไม่ดีเลยว่ะรอบนี้ หรือว่ามันแบบ มันรู้ไงว่าแบบโอ้ยนี่มันได้ซุปเปอร์สิบเจ็ดในการเปิดมันติครั้งเดียวแล้วพอไม่ต้องให้มันแล้ว ไม่ต้องให้มันแล้วให้มันให้มันแบบพอๆบ้างให้มันพอๆบ้าง แน่ๆเลยว่าบันไดมันคิดอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 เกือบเกือบเกือบเอาจริงเปิดแค่โปรโมชั่นพอครับผม <laughs> จริงๆมันก็น่าข้ามไหมถ้าใครแบบตัวละครครบแล้วก็ควรข้ามครับผมถ้าใครมีโกจิต้ามีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมาตอนนี้การันตีคุริลินเบจิต้าฟากเบจิต้า อึ๊บเปลี่ยนร่างเย่ รู้อันนี้มันมันไม่แปลกอยู่แล้ว เฮ้ยโกเทนทรังโกเทนทรังโกเทนแอนทรังโกโอ้ไอตัวนี้เหรอไอ้ไม่ใช่ดิมันการันตีมันการันตีแปลว่าผมได้คุริลินมาตัวหนึ่งเฮ้ย โอ้โหมึงใช่ไหม มึงใช่ไหม เฮ้ยเฟดเอา เฮ้ยอะไร โอ้ คูด เฮ้ยผมยังไม่มีด้วยโอ้โหได้โคตรดวงดี เฮ้ยยังมีอีกตัวหนึ่งเหรอ เฮ้ยยังมีอีกตัวหนึ่งเหรอ โอ้โหแปลว่าผมได้ตัวละครติดข้างตู้นี่แบบ เฮ้ยคุเอ่อโกเดนทรัง โกเทนทรัง โอ้ยคูดอีกตัว เฮ้ยเอาขอโกเทนทรังได้ไหมวะโอ้โห เฮ้ยแต่ว่าโอเคเลยว่ะผมเปิดมาค่อนข้างดวงดีได้ข้างตู้มาแล้วตัวหนึ่ง แต่แม่ไม่ได้ว่ะ แต่ถือว่าได้ตัวใหม่ที่ผมไม่ได้ไม่ได้มาสองตัวนะฮะถือว่าโอเคเลย เออเนี่ยได้ตัวคูริลินตัวใหม่เออเป็นตัวหนึ่งที่ผมยังอยากได้อยู่นะแต่ว่าเสียดายมากเลยแต่ว่าถ้าทำทีมคาเมคาเมห้าได้อยู่ แต่เสียดายที่ผมไม่ได้สองตัวหน้าว่ะ แต่คือเพชรจะหมดแล้วอะเปิดรอบนี้คือเพชรไม่จะหมดแล้วอะ แต่ว่าไม่เป็นไรได้อยู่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 เออได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ครับผมนะไม่ได้จริงๆครับเป็นตัวนี้แม่อยากได้จริงๆแต่ไม่เป็นไรเอาเท่านี้ก็พอแล้วครับผมได้คูตัวใหม่แล้วเออ นี่รู้ไหมผมทำฟาร์มปุ๋ยมาขนาดไหนเนี่ยรอมันเข้าคลังเนี่ย โอ้โหแต่ดีได้ผมไม่ได้ตัว แอล อาร์ อะไรอย่างนั้นแต่โอเคได้ได้คนในคูก็ยังโอเคครับผมเพราะผมไม่มีเนาะเป็นตัวใหม่เดี๋ยวนั่งฟาร์มกันเต็มที่โอ้โหแต่เสียดายมากเลยที่ไม่ได้ตัวใหม่แต่อย่างน้อยถือว่าคุ้มครับมันติดสุดท้ายคือคุ้มมากอะ ได้ตัวแบบได้ตัวด็อกคังเฟสถึงสามตัวเลยทีเดียวแต่ว่าได้ซ้ำมาคู่หนึ่งฮะแล้วก็ตัวข้างตู้ถือว่าโอเคเลยที่ผมไม่เสียใจที่ได้คูริลินเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะแลกได้ยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมาเดี๋ยวค่อยแลกก็ได้ มันจะเป็นอันดับสุดท้ายที่ผมจะแลกเลยนะไอตัวโกเทนทรังเนี่ย ไม่ก็รอกาชาหน้าเดี๋ยวมันก็มาใหม่นี่ครับ exchange ได้อะไรเนี่ยสามเหรียญ <laughs> สามเหรียญเปลี่ยนมาแล้วโอเคสวยครับสวยสวยสวย อ่ะจะว่าไปแล้วมารอบสุดท้ายของจริงแล้ว แหมมันยังอยากได้อยู่เพราะว่าผมตัวละครค่อนข้างจะพร้อมไง คือผมว่าค่อนข้างตัวละครผมน่าจะพร้อมไง กดห้าครั้งมา ไปตัวละครผมค่อนข้างจะพร้อมไงคือแบบโอ้โหได้หลายๆตัวมาแล้วอะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ช่างแม่งแล้วรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วคงไม่ไปต่อแล้วจริงๆเฮ้ยบิวแม่มาตัวเดียวไม่ได้เหรอ อิชคัมบัชกาดา นาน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 โอ้ไซยะสอง โอ้หมดกันครับจบเลยไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ยสิบเจ็ดตัวนี้แม่งจะกลับมาหลอกหลอนครับ เออเออโอ้โหตัวโคตรเก่า โอ้ดิสโปขายเออไปเลิก โอเคนั่นก็เป็นการมาเปิดกาชาโกเทนครั้งอันใหม่ครับผมนะถือว่าไม่ได้ตัวใหม่นะฮะแต่ว่าได้ตัวละครที่ผมไม่ได้มาสองตัวนะครับอย่างก็คือคูริลินแล้วก็โกเทนครูซตัวใหม่ครับผมนะเออซึ่งผมยังไม่ได้เลยในที่สุดผมก็ได้จัดทีมโกเทนครูซแล้วมีโกเทนครูซในทีมแล้วสามารถทำให้ผมจัดทีมอะไรได้ง่ายขึ้นนะฮะแต่แม่เสียดายจริงๆเลยที่ไม่ได้นะฮะตัวละครโกเทนทรังแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกาชาหน้ามันมาเรามันวนมาอีกรอบนึงผมว่าเดี๋ยวน่าจะเปิดได้ในกาชาของเราเหล่านั้นแหละ คงจะได้ใช้อะเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็พอก่อนแล้วกัน เหลือไว้ร้อยหนึ่งครับเดี๋ยวไปหาฟาร์มเพิ่มแต่ว่าคงไม่เปิดต่อแล้วเปิดหกปีครับผม ถ้าไม่พอจริงค่อยเติมเอาว่างานว่าว่าอะไรว่ากันไปเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำ mission เลยเนาะพวกแบบ mission ที่มันจะเข้ามาพวกอะไรเป็น Top Battle อันใหม่แล้วก็มี Ultimate Clash แล้วก็มี อี ซี เอ อีกครับที่ต้องต้องมานั่งทำเนาะแล้วก็นั่งฟาร์มอะไรไปเรื่อยๆมันยังมีอะไรให้ทำอยู่แล้วก็หกปีมันก็เปิดมันก็ มันก็เขาเรียกว่าอะไรแจกเยอะอยู่ครับผมเออมันก็ยังพอแจกเยอะอยู่พอที่เราจะไปเปิดกาชาและสองกาชาได้เนาะในหนึ่ง cycle เนาะโอเคงั้นผมก็จบคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจของคลิปเอ่อ Dragonball Dokkan Battle ดีๆต่อไปด้วยนะครับโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมไปกดอย่าลืมเข้า Discord และอย่าลืมกดแฟนเพจของเราด้วยล่ะ